ในช่วงชีวิตเราต้องพบเจอกับความท้อแท้และอุปสรรคต่างๆ บางครั้งมันอาจทำให้เรารู้สึกหดหู่และสูญเสียความหวัง แต่ความท้อไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง เป็นเพียงส่วนหนึ่งในการเดินทางของชีวิตเท่านั้น การก้าวข้ามความท้อไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ เราสามารถหาทางรอดและเดินต่อไปได้เสมอ ทุกครั้งที่เราเผชิญกับความท้อ มันเป็นโอกาสให้เราเติบโตและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เมื่อคุณรู้สึกท้อและเหนื่อยจากการต่อสู้ จงระวังมุมมองของคุณอย่าให้ถูกสิ่งร้ายกีดขวาง มองหาแง่บวกและแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นไปได้ มอบกำลังใจให้กับตัวเองและคนที่คุณรัก อย่าลืมว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้อ มีผู้คนอื่นๆที่พร้อมเดินทางไปกับคุณ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อและสูญเสียความมั่นใจ จงรู้ว่าความแข็งแกร่งของคุณจะเกิดขึ้นเมื่อคุณทำสิ่งที่ยากลำบาก จงก้าวต่อไปและมอบกำลังใจให้ตัวเอง เพราะคุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ